โอ้เขมรถึงกับดิ้นกันพานเลยนะครับหลังจากที่พวกเขาได้ทราบว่าประเทศไทยเราเตรียมที่จะฟ้องประเทศกัมพูชาทั้งแพ่งและอาญา รวมถึงประณามว่ากัมพูชาเนี่ยเปิดฉากการโจมตีใส่คนไทยโดยไร้เหตุผล ซึ่งสำหรับทางแพ่งเนี่ยเผลอๆอาจจะมีการเรียกร้องค่าเสียหายสูงถึง สี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้โห my god ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของทางหัวคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงหน้าแบบนี้ตามธรรมเนียมก็ยกนิ้วขึ้นมาคนละหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะก็จะยังคงเอาเรื่องราวที่มันน่าสนใจเกี่ยวกับประเด็นระหว่างไทยกัมพูชามาขยี้รวมถึงมาขยายความให้กับทุกคนได้ทราบนะครับโดยสถานการณ์ล่าสุดระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยก็อยู่ระหว่างการเจรจาสงบศึกกันก่อนนะครับซึ่งไม่รู้ว่าจะสงบศึกกันแบบชั่วคราวหรือว่าแบบถาวรนะ พอล่าสุดเนี่ยก็เห็นบอกว่ามีหึ่มๆกันอีกแล้วนะครับที่บริเวณแถวๆช่องอานม้าซึ่งช่องอานม้าเนี่ยทางแม่ทัพกุ้งของเราหรือว่า ทางแม่ทัพภาคสองของเราเนี่ยก็มีการยืนยันออกมาตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับว่าไทยเราเนี่ยสามารถยึดพื้นที่แถวๆช่องอานม้าหรือว่าแถวๆอนุสาวรีย์ตาอมของเขมรเนี่ยได้หมดแต่ประเด็นคือเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยระหว่างที่ประเทศไทยเรากำลังมีการเคลียร์สถานที่นะครับทหารเขมรก็มีการออกมาแหกปากโวยวายแล้วก็ให้บอกว่าหยุดให้ทหารไทยเนี่ยเคลียร์สถานที่ รวมถึงก็ได้มีการเอารั้วลวดหนามที่ทหารไทยเนี่ยไปวางไว้เอาออกนะครับเพียงแต่สุดท้ายทางแม่ทัพกุ้งก็มีการยืนยันออกมานะครับว่าณปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างยังคงเดิมทหารไทยยังคงควบคุม พื้นที่ตรงนั้นได้เบ็ดเสร็จ และไอ้รั้วลวดหนามที่ทหารเขมรเอาออกไปเนี่ยทหารไทยก็นำกลับมาวางไว้ที่เดิมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วแม่ทัพกุ้งก็มีการอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของภูมะเขือด้วยนะครับโดยมีการเผยแพร่รูปและคลิปวิดีโอที่ท่านเนี่ย เดินทางขึ้นไปที่ภูมะเขือเพื่อให้กำลังใจกับลูกน้องของท่านนะครับ แถมแค่นั้นไม่พอมีการให้ลูกน้องเนี่ยเปลี่ยนธงชาติไทยให้มันใหญ่กว่าเดิมเพราะอันเก่าเนี่ยมันเล็กเกินไปกลัวว่าคนเขมรเนี่ยจะไม่รู้นะครับว่าถูกไทยเราเนี่ยยึดได้แล้วจริงๆเดี๋ยวจะหาว่าเอาคลิปเก่าเนี่ยมาขยี้ ก็เลยเปลี่ยนใหม่ให้มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมแล้วก็สีเนี่ยเข้มเห็นได้เด่นชัดเรียกได้ว่าถ้าหากมองมาจากฝั่งกัมพูชาเนี่ยถ้าหากมองมาที่ภูมะเขือก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่ามีธงชาติไทยเนี่ยติดอยู่บนยอดแถมมีการร้องเพลงชาติเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจให้กับทหารบนนั้นอีกด้วยอันนี้ก็คือสถานการณ์ล่าสุดของทางแม่ทัพกุ้งนะครับเพียงแต่ณเวลาเดียวกันเนี่ยประเทศไทยนำโดยนายภูมิธรรมนะครับหรือว่านายกรักษาการก็มีการสั่งครม.ให้ร่างคำร้องเตรียมฟ้องทั้งแพ่งและอาญากับผู้นำของกัมพูชานะครับซึ่งก็น่าจะเป็นทั้งนายฮุนเซนและก็นายฮุนมาเน็ตโดยในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยจะเน้นไปที่การเปิดฉากสังหารคนไทยผู้บริสุทธิ์โดยที่ไม่มีเหตุอันควรนะครับทำให้มีคนไทยเนี่ยทั้งบาดเจ็บและก็สูญเสีย โดยนายภูมิธรรมได้มีการสั่งประชุมด่วนทั้งคณะครม.และผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดและหลังประชุมเสร็จนะครับก็มีการสรุปออกมาให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ทราบโดยเนื้อหาของการประชุมจะแบ่งเป็นสามหัวข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งเรื่องการดำเนินคดีตามกฎหมายจากกรณีที่กัมพูชาใช้กำลังทหารและอาวุธลุกลานอธิปไตยของไทยจนเกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนกำลังพลและทางราชการเป็นจำนวนมาก ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการกรณีที่ต้องดำเนินการทางกฎหมายทั้งทางอาญาและแพ่งทั้งในและนอกประเทศ รวมทั้งกฎหมายอื่นๆ จึงมอบหมายให้สำนักงานสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช เป็นหน่วยงานหลักดำเนินการประชุมหรือว่าหามือร่วมกันกับหน่วยงานที่ได้รับความเสียหาย เช่นกองทัพบก กระทรวงมหาดไทย กระทรวงสาธารณสุข และอื่นๆ โดยให้เชิญเลขาธิการเนี่ยเข้าร่วมประชุม เพื่อช่วยให้คำแนะนำทางกฎหมายในการดำเนินคดี กับผู้สั่งการและผู้เกี่ยวข้องตามกฎหมายดังกล่าวโดยเร็วที่สุด เพื่อนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ รวมทั้งเรียกร้องค่าเสียหายที่เกิดขึ้นจากการกระทำดังกล่าว รวมทั้งแจ้งให้ประชาชนผู้เสียหายทราบถึงสิทธิในการฟ้องร้องคดีอาญา และฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายจากผู้สั่งการด้วย สอง สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาแม้จะมีการหยุดยิง โดยขณะนี้มีการประชุม จี บี ซี ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ ก็กำลังดำเนินการกันอยู่ในช่วงวันที่ สี่ถึงเจ็ด สิงหาคม แต่ก็ยังมีภารกิจภายในประเทศที่หลายหน่วยงานยังคงต้องดำเนินการ คือ สองจุดหนึ่ง การเก็บกู้วัตถุระเบิดที่กองทัพกัมพูชายิงเข้ามา และยังหลงเหลืออยู่ในชุมชนและพื้นที่ของพลเรือน สองจุดสอง ช่วงที่ผ่านมาพบโดรนที่บินเข้ามามากผิดปกติ และฝ่าฝืนข้อห้ามที่ทางประกาศไว้ ขอให้สำนักงานการบินพลเรือน กระทรวงคมนาคมรวมถึงฝ่ายความมั่นคง จัดระบบรับการแจ้งเหตุจากประชาชน และตรวจสอบข้อเท็จจริง หากพบว่ามีการกระทำความผิด ขอให้เร่งดำเนินการใช้กฎหมายกับผู้กระทำความผิดในทันที สองจุดสาม ให้ฝ่ายปกครองกระทรวงมหาดไทย เร่งประเมินสถานการณ์ร่วมกับสบทกของรัฐบาลและกองทัพ เพื่อให้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง เพื่อให้ประชาชนสามารถทยอยกลับภูมิลำเนาได้อย่างปลอดภัย และข้อ สาม เรื่องการป้องกันการแก้ไขปัญหาข่าวปลอม หรือว่า fake news ช่วงที่ผ่านมามีการเผยแพร่ข่าวปลอม มีปริมาณเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะทางโซเชียลมีเดีย ในช่วงเวลาที่สถานการณ์มีความอ่อนไหว ประชาชนมีความต้องการทราบข้อมูลที่เป็นจริง โดยเฉพาะในสถานการณ์ปะทะกันที่ชายแดนไทยกัมพูชา ซึ่งประเทศไทยถูกโจมตีทางออนไลน์ จากการเผยแพร่ข่าวปลอมจากฝั่งตรงข้าม ที่พยายามบิดเบือนและสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคมไทย ทั้งนี้ขอให้ทุกหน่วยงานช่วยกันรณรงค์ให้ประชาชนรับฟังข่าวสารด้วยความระมัดระวัง และตรวจสอบก่อนที่จะส่งต่อ หรือว่าแชร์ข้อมูล ทางรัฐบาลไทยก็มีการสรุปผลการประชุมออกมาประมาณนี้นะครับ ซึ่งการแถลงออกมาของรัฐบาลในครั้งนี้มันก็ตรงกับที่กระทรวงต่างประเทศก่อนหน้านี้ได้มีการออกมายืนยันนะครับว่าหลังจากนี้ทางประเทศไทยจะมีการเรียกร้องไปที่ศาลอาญาระหว่างประเทศนะครับให้เอาผิดฮุนเซนเนี่ยในข้อหาเป็นอาชญากรระดับประเทศ รวมถึงจะมีการเรียกร้องเป็นเงินจำนวนสูงถึง สี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียว และหลังจากที่ทางสื่อไทยได้มีการรายงานข่าวนี้เอาไว้นะครับ คนเขมรพวกเขาที่ติดตามข่าวไทย ก็มีการออกมาโหวกเวกโวยวายกันใหญ่เลยนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมประเทศไทยพวกเขาถึงได้จะฟ้องเราล่ะ แทนที่เราเนี่ยจะเป็นฝ่ายฟ้องพวกเขา ข้อหาบุกรุกพื้นที่ของเรากลับกลายเป็นว่าพวกเขาดันจะฟ้อง ว่าเราไปโจมตีใส่พวกเขาก่อนซะอย่างนั้น แถมจะเรียกร้องค่าเสียหายสูงถึง สี่สิบห้า ล้านบาทกันเลยทีเดียว โอ้ my god ฟ้องเรียกร้องเอาค่าเสียหายเยอะเกินไปหรือเปล่า นี่กะรวยเลยใช่ไหม ก็มีการออกมาโหวกเวกโวยวายกันใหญ่เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าพวกเขาพิมพ์อะไรกันไว้บ้างหลังจากที่ได้ทราบข่าวว่าคนไทยเตรียมที่จะฟ้องฮุนเซนและฮุนมาเน็ตทั้งศาลแพ่งและศาลอาญาระหว่างประเทศ คอมเมนต์แรกก็บอกว่าสุดท้ายโฉมหน้าที่แท้จริงของนายภูมิธรรมก็ปรากฏออกมา ว่าเขาอยู่ฝั่งเดียวกับทหารของประเทศไทย ไม่ได้อยู่ฝ่ายเดียวกับนายกรัฐมนตรีอุ๊งอิ๊งของประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าแก่จนหัวงอกเต็มหัวแล้วยังไม่รู้จักคิด ไม่อาจแยกแยะได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิด โอ้ด่านายภูมิธรรมว่าหัวงอกนี่กระเทือนมาถึงน้าหงอกกันเลยทีเดียว คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก ตอนแรกอุตส่าห์เชียร์รัฐมนตรีคนนี้มาโดยตลอด เพราะตอนแรกดูเหมือนกับจะอยู่ฝั่งเดียวกับนายกรัฐมนตรีไทย แต่สุดท้ายเขาก็อยู่ฝั่งทหารไทย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าโกหกคนในประเทศยังไม่พอ ยังจะเอาเรื่องโกหกไปบอกต่างประเทศอีก ไม่กลัวว่าพวกเขาจะรู้ความจริงบ้างเลยเหรอ ว่าคนที่เปิดการโจมตีก่อนก็คือพวกคุณ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า แก่แต่ตัวแต่สมองไม่มี คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราก็ควรที่จะไปฟ้องที่ศาลอาญาระหว่างประเทศ รวมถึงศาลแพ่งระหว่างประเทศเช่นเดียวกัน ว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนเริ่มต้นในการโจมตีเราก่อน มีการโจมตีมาที่โรงพยาบาลของเรา โจมตีมาที่โรงเรียนของเรา โจมตีมาที่หมู่บ้านของพลเรือนเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเดี๋ยวนะ พวกเขาบอกว่าพวกเขาจะไม่ขึ้นศาล ไอ ที เจ ศาลระหว่างประเทศไม่ใช่เหรอ แล้วพวกเขามีสิทธิ์อะไรที่จะมาฟ้องผู้นำของเรา กับศาลอาญาระหว่างประเทศ ไหนเขาบอกว่าไม่ได้เป็นสมาชิกไง คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราไม่น่ามีเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยเลย พวกเขาเป็นประเทศที่น่าไม่อาย คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าศาลอาญาระหว่างประเทศคงจะรับฟังพวกคุณหรอก ประเทศเราเล็กกว่าพวกคุณตั้งเยอะ เรามีเหตุผลอะไรที่จะไปเปิดการโจมตีใส่พวกคุณก่อน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าสมแล้วที่ละครของพวกเขานั้นดูสนุก เพราะพวกเขาเล่นละครเก่ง เป็นคนเปิดการโจมตีใส่เราก่อนแท้ๆแต่ดันวิ่งโล่ ไปบอกคนอื่นว่าตัวเองเนี่ยเป็นเหยื่อ อ่า ก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สรุปง่ายๆเลยนะ คอมเมนต์แทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ตีซะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับ ก็จะออกมาแสดงความไม่พออกไม่พอใจกันทั้งนั้นเลยนะครับ เออ หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับ พอน้าเล่ามาถึงตรงนี้แล้วว่า เอ้า ประเทศไทยเราไม่ได้เป็นสมาชิกของศาล ไอ ที เจ ไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมถึงจะฟ้องศาลอาญาระหว่างประเทศได้ คือต้องแยกกันนะครับ ศาลระหว่างประเทศกับศาลอาญาระหว่างประเทศ คือมันคนละหน่วยงานกันนะครับ แต่ประเด็นสำคัญมันจะมีอยู่จุดจุดหนึ่งก็คือประเทศไทยเราเนี่ย ถึงแม้จะไม่ได้เป็นสมาชิกทั้งศาลอาญาระหว่างประเทศและศาลระหว่างประเทศเนี่ย แต่ก็สามารถมีสิทธิ์ในการฟ้องประเทศที่เป็นสมาชิกได้นะครับ ซึ่งพอดีประเทศกัมพูชานำโดยนายฮุนเซนเนี่ยบังเอิญเป็นสมาชิกอยู่ด้วยนะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยก็เลยสามารถฟ้องได้ เพราะคนที่ทำผิดดันเป็นคนที่อยู่ในสมาชิกซะอย่างนั้น ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้น่าทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วย ส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของน้าแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ